สวัสดีค่ะ พบกับเพชรอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะทำคลิปนะคะให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะในการนวดนะคะสำหรับฝรั่งหรือคนที่ตัวโตๆกล้ามเป็นมัดๆออกกำลังกายเป็นว่าเล่นนะคะ โดยที่หมอนวดไม่สามารถลงนิ้วและก็ลงศอกได้นะคะ วันนี้เรามาชมวิธีการรีดกล้ามเนื้อลึกๆด้วยเข่าเลยนะคะ โดยความสามารถล้วนๆนะคะ ถ้าลูกค้านะคะตัวโตกล้ามแข็งๆของส่วนหลังและสะบักนะคะ ลงน้ำหนักเข่านะคะ เราก็จะมีเทคนิคไม่ลงนะคะเต็ม 100% แต่เราก็จะมีนะคะน้ำหนักลงเน้นๆเหมือนกัน ลอยตัวแล้วก็โยกนะคะด้วยนะคะน้ำหนักโยกไปด้านหน้ารีดเส้นเหมือนโยคะช่วยด้วยนะคะ เห็นไหมคะ กลับขึ้นมานะคะถ้า เราจะนวดนะคะเส้นกล้ามเนื้อที่แข็งมากๆนะคะ เราต้องใช้เทคนิคการนวดโหดโดยการลงเข่ารีดเส้นแบบนี้เลยนะคะ หายใจเข้าและหายใจออกด้วยนะคะ ชมกันเลยนวดนะคะจากนะคะสะโพกนะคะ หรือว่าก้นขึ้นมาตรงบริเวณขึ้นตรงบริเวณหลังส่วนล่างและตรงบริเวณนะคะ ตรงซี่โครงนะคะ ต้องระวังและมีเทคนิคกันนิดนึงนะคะ นวดขึ้นมาตรงสะบักนะทั้งหมดนะคะโดยการนะใช้เทคนิคที่มีการลอยตัวแล้วก็นะคะเน้นจุดที่มีก้อนแข็งๆกล้ามเนื้อเป็นมัดๆนะคะ นวดย้ำไปถ้ามีเวลาจนเรารู้สึกว่า กล้ามเนื้อที่ยึดตึงแข็งนะคะจนอ่อนตัวลงนะคะ อันนี้วันนี้เพชรก็ทำคลิปสั้นๆให้นะคะหมอนวดได้ชมหรือใครที่สนใจได้ชมนะคะ การนวดเน้นนะคะรีดด้วยเข่านะคะ และหลังจากนั้นถ้าอ่อนตัวลงเราก็สามารถลงศอกนะคะ แล้วก็นวดรีด3ขั้นตอนเข่าศอกแล้วก็นิ้วของเรานะคะ นิ้วโป้งของเรานวดรีดจนนะคะ ลูกค้ารู้สึก นะคะ โล่งสบายนะคะ กล้ามเนื้อที่ยึดตึงจากการออกกำลังกายกล้ามเนื้อแข็งๆนะคะ ได้หายไปในทันทีเลย หายใจเข้าหายใจออกนะคะ เทคนิคล้วนๆเลยค่ะ นวดนะคะ ลงเข่าเน้นๆนะคะ หมุนเข่าไปนะคะ นวดนะคะ แบบนี้เรียกว่านวดสายโหดนะคะ คนที่ตัวใหญ่ๆเนาะ สายโหดกันจริงๆค่ะ ศอกไม่ลงและนิ้วไม่ลงค่ะ หมอนวดต้องมีสมาธินะคะ แล้วก็มีการเน้นน้ำหนักของตัวและนะคะลงเข่า เพื่อนะคะไม่ให้เกิดอันตรายก็ให้กับลูกค้านะคะ